เดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งวิดพื้นเร็วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หนึ่งสองสาม
กูถอย
ใครเอวเร็วกว่ากันดูใครเอวเร็วกว่ากัน
โอ้ยมีเร็วกันด้วยเหรอ
เฮ้ยแชมป์เก่าเลยเว้ยเด้าเร็วอ่ะ
Example
โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เมื่อวานเมา ถามว่าวันนี้เมาไหมบอกเลย
ว่า
เมา เมื่อวานเมาเหล้า
วันนี้
เมาเรือ
วันนี้เมาเรือ
ไม่เคยกินเรือเยอะขนาดนี้เลยไม่รู้ว่าเรือจะเมาไม่งั้นกูไม่กินหรอก
กินเรือ
ลำใหญ่ยังเมาอีกโอ้โห ไอ้แค่นั้นนิดเดียวกลมนิดเดียว ไม่เห็นค่อยเมาเลย ลำใหญ่โอ้เมาเรือ กินเรือเมื่อเช้าไม่มีกับแก้มด้วย วันนี้มันจะกินฝรั่งอะนะ สายกินไม่ไหว เล่นสักกูหมดเลย คนที่ท่าเรืองงหมดเลยอ่ะ กูเป็นตลกปะเนี่ย นะครับก็มากมายเลยนะครับตอนนี้นะครับ มากมายเลยนะครับทางด้านเก้าอี้พลาสติกนะครับ